สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงมีชุดเดรสสวยๆคุณลูกค้า ชุดเดรสชุดแสกสวยๆมาให้คุณลูกค้าดูนี่ค่ะ เป็นผ้าขึ้นชื่อมากคุณลูกค้าค่ะพูดไปคุณลูกค้ารู้แน่นอนค่ะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าฝ้ายคามของสกลนครค่ะคุณลูกค้าขาเป็นการย้อมคามธรรมชาติคุณลูกค้าขาสวยๆวันนี้หญิงเอามาให้ดูคือหญิงตัดเย็บมาให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาดูนี่ค่ะ แขนเป็นสไตล์บาร์บี้ใหญ่ๆเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากคุณลูกค้าหายห่วงนะคะเรื่องแขนใหญ่คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะนี่ค่ะเขาจะซ่อนแขนให้เราอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะเลยข้อศอกมานิดนึงนะคะคุณลูกค้าดูนี่ค่ะแล้วลายสวยมากๆการตัดเย็บ cutting นิบเนียบคุณลูกค้าขาเข้ารูปทุกตัวคุณลูกค้าขามีซับในให้นะคะหญิงจะให้ดู อัดกาวซับในให้ทุกตัวเลยนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะเป็นผ้าทอมือแท้ๆนะคะหญิงจะให้คุณลูกค้าดูนี่อีกลายหนึ่งคุณลูกค้าดูนะคะนี่ค่ะสวยมากๆแล้วเขาก็จะ support ช่วงไหล่ก็คือเสริมไหล่ให้เราดูมีบุคลิกนี่ค่ะ ดูสง่างามเวลาเราเดินใช่ไหมคะเวลาเราเดินเรายืนนี่ค่ะ support ไหล่ให้นะคะคุณลูกค้าเป็นคอกลมนี่ก็อีกลายหนึ่งคุณลูกค้าขานี่ค่ะหญิงมีไซส์นะคะคุณลูกค้า38 40 42คุณลูกค้าสั่งมากับหญิงได้หญิงมีให้ดูอีก3ลายคุณลูกค้าขา คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะแคปหน้าจอหรือไม่ก็โทรมาหาหญิงนะคะคุณลูกค้าขาหญิงขายอยู่ที่ชุดละ 1,500 บาทค่ะคุณลูกค้าขา 1,500 บาทก็คือรวมส่งเคอรี่แบบด่วนๆ 1-2 วันถึงมือคุณลูกค้าเลยนะคะนี่หญิงให้ดูนะคะดูลายนะคะคุณลูกค้าว่างานละเอียดมากข้างหลังนี่คือเป็นซิปซ่อนนะคะคุณลูกค้าเป็นการตัดเย็บอย่างดีนะคะผ้าพรีเมียร์เลยคุณลูกค้าขาหญิงรับประกันได้คุณลูกค้าใส่ไปนะคะเนื้อผ้านุ่มมากคุณลูกค้านุ่มผิวมากๆอย่าลืมนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโทรมาหาหญิงนะคะที่เบอร์ 093-198-8013 นะคะอีกเบอร์นะคะ 087-219-5678 และก็ add ID Line หญิงมาที่หญิง7168นะคะยังไงโทรมาหาหญิงโทรมาถามหญิงโทรมาขอดูลายได้เพิ่มหญิงมีทุกไซส์ค่ะอย่างที่หญิงบอกเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ